สวัสดีครับ เข้าใจ Concept การตลาดนะครับ ก่อนจะเริ่มทำธุรกิจนะครับ การทำการตลาด การตลาดคือการสื่อสารถูกต้องไหมครับ ฉะนั้นคุณต้องสร้างความนะครับต้องการให้ลูกค้า ซึ่งการสร้างความต้องการนะครับ มันแบ่งเป็น3เลเวลนะครับ ตามทฤษฎีของ Kotler นะครับผมก็คือนะครับ needs นะครับ ก็คือขาดไม่ได้อาหารหรืออากาศอย่างเงี้ยครับ ถ้าคุณสามารถทำคอนเทนต์ให้เขารู้สึกว่าเขาขาดสินค้าคุณไม่ได้นะครับผม ซึ่งมันก็ต้องค่อยๆคิดถูกต้องไหมครับ ถัดมาเป็นเลเวลรองลงมานะครับ ก็คือในส่วนของ want นะครับ ซึ่งตามทฤษฎีนะครับ want นี่คือความพึงพอใจที่เพิ่มขึ้นนะครับ เช่น คุณต้องการอาหารนะครับ แต่อาหารของคุณอยากได้เป็น จากที่กินข้าวเปล่าก็ได้เพื่อให้รอด อาจจะเป็นกะเพราหรือไข่ดาวอย่างเงี้ยครับ เรียกว่า want เป็นความพึงพอใจ ที่มากขึ้น ซึ่งความจำเป็นก็จะน้อยลงไปกว่านี้เนาะ แล้วก็ถัดลงมาก็คือ demand นะครับ demand เนี่ยจะสัมพันธ์กับกำลังซื้อนะครับ ถ้าอ้างอิงตามทฤษฎีหมายความว่า เช่น ทุกคนอยากได้รถเบนซ์แต่ก็ไม่ใช่ทุกคน สามารถซื้อเบนซ์ได้ต้องเป็นคนที่มีเงินนะครับ demand นะครับมันจะถูกกำหนดด้วยความสามารถในการจ่ายนะครับ ซึ่งคราวนี้ถูกไหมครับว่าถ้าคุณทำคอนเทนต์ได้อยู่ในระดับที่โอ้โหถ้าเขาได้ผลิตภัณฑ์เราไปชีวิตเขาต้องดีขึ้นแน่ๆไอ้นี่ครับเราทำให้ลูกค้าเกิด need นะครับผมนะครับแล้วรองลงมาก็คือว่าถ้าได้สินค้าเราไปก็ดีนะคือ want นะครับส่วนอันสุดท้ายก็คือเป็นสินค้าที่ ไม่ได้จำเป็นอะไรหรอกนะครับผมแต่ว่านะครับถ้าเกิดได้ไปนะครับผมมันก็จะทำให้เราสามารถ ภูมิใจนะครับหรือ demand นะคือ demand เนี่ยเป็นการคือผมเชื่อว่าพวกคลิปขายของที่อยู่กันทั่วไปนะครับส่วนใหญ่ก็ยังเป็นระดับ demand นะเพราะเขาไม่ได้ค่อยทำการบ้าน แต่ถ้าแบบอย่างคุณพิมรี่พายถูกต้องไหมครับเขาสามารถพัฒนาไปถึง want หรือ need ได้นะครับยังไงก็เอาไอเดียนี้นะครับไปลองคิดกันดูเวลาจะทำคอนเทนต์เพื่อที่จะขายของนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมขึ้นนะครับ ตำรานะครับที่ผมใช้อ่านนะครับแล้วผมคิดว่ามันก็เป็นตำราที่ทุกคนที่เรียนMBA นะครับต้องอ่านนะครับก็คือในส่วนของ Marketing Management นะครับ Global Edition ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เป็น Edition ที่ 15 นะครับผมซึ่งโอเคจริงๆแล้วเนื้อหาจะคล้ายๆกันก็แค่อัปเดตนะครับให้มันเป็นปัจจุบันแค่นั้นเองก็สามารถหาซื้อมาอ่านกันได้นะครับหรือว่าถ้าอยากให้ปอยย่อยให้ก็นะครับเดี๋ยวปอยก็จะย่อยให้ฟังวันนี้ขอบคุณมากครับ